แล้วพวกนี้ที่รักษายากหมอไม่ค่อยจะทำอะไรให้ จนกว่าเมื่อไรที่รบกวนคุณภาพชีวิตมากๆที่ว่าคือเขาก็ไปทำไปยิงสลายให้ตัวนี้มันหดตัวลงไปแต่มันก็จะมีปัญหาคือหมอนจะทรุดตามมารูเส้นประสาทก็จะแคบตามมาแล้วก็ต้องมาผ่าตัดยืดหรือเปลี่ยนหมอนตามมาอีกนั่นมันเห็นว่าโรคหลังปล่อยให้เป็นแล้วไม่ไม่สิ้นสุด ไม่ไม่สิ้นสุด หมอนรองกระดูกสันหลังแตกผมผ่าวันนี้ไปเอานั่นออกมันผมเอายางรถ ยางในออกหรือปล่อยลมรถลมออกยางก็แบนพอแบนเสร็จแล้วผมไงก็ต้องไปยกให้มันกว้างขึ้น ซึ่งมันมันเติมลมไม่ได้ จะเติมก็คือเอาออกแล้วเปลี่ยนของเทียมเลย หรือไปเชื่อมให้มันติดกันไปเลย พอเชื่อมติดแล้วเกิดอะไรขึ้นไอ้นั้นถูกมัดติดกันกระดูกเอวมีห้าข้อไอ้สองสองข้อถูกมัดติดกันไปแล้วมันไม่ทำงานอีกสามข้อมันทำงานหนักไม่ช้าไม่นานไอ้สามข้อมันก็ตายก็ต้องมาผ่าอีกไปไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่จบ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีอย่าให้มันเป็นดีกว่า อย่าอ้วนอย่านั่งนานอย่าอยู่ท่าเดียวนานๆการก้มเงยการยกของหนักต้องทำให้เป็นให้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 เหมาะสมอย่าไปฝืนอย่าไปฝืน แล้วมันเป็นพันธุกรรมถ้าใครเป็นแล้วพ่อแม่เป็น เราก็ดูแลตัวเราเองแล้วอย่าไปยกของหนักไปพยายามบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อหลังให้แข็งแรงนะครับผมไม่ใช่ไม่ผมไม่มีหน้าท้องมีหน้าท้อง เพียงฝึกได้ไหมครับ ขมวท้องนิดหนึ่งยืนให้ตัวตรง ใหม่ๆมันเมื่อยถ้าปล่อยมันก็ออกเหมือนกัน นะครับยกนิดหนึ่งน้องก็เคยถ้าใครเคยเห็นผมทุกทีผมก็เดินของผมอย่างเงี้ยเพราะมันชินไปแล้วเราฝึกจนชินเพราะเราฝึกอย่างนี้ปุ๊บมันก็หลังเราก็ตรงขึ้นแต่ถ้าเราปล่อย เห็นไหมครับมันจะถ่วง เมื่อผู้หญิงจะเป็นกว่ามากกว่าผู้ชายเพราะผู้หญิงกล้ามเนื้อหน้าท้องอ่อนแอกว่าผู้ชายลองฝึกสิครับฝึกขมวท้องนิดหนึ่งยกนึงถ้าท่านฝึกให้เคย ใหม่ๆอาจจะเมื่อยแต่พอฝึกไปแล้วต่อไปชินครับแล้วก็ ลำตัวท่านก็ตั้งตรงมากขึ้นแล้วกระดูกหลังหมอนรองกระดูกสันหลังก็รับน้ำหนักน้อยน้อยลงเพราะมันจะการการเพราะกระดูกหลังเรามันออกแบบเมื่อกี้ที่รูปมันโค้งนะครับดูด้านข้างมันจะโค้งเพราะฉะนั้นถ้าเราแหนวมันตรงมันก็จะรับน้ำหนักได้ดีขึ้น นะครับ จะลดภาวะการบาดเจ็บของกระดูกหลังเกิดขึ้นทำอะไรก็ตามถ้าเกิดว่าท่านปล่อยอย่างนี้เรื่อยๆไอ้ข้อด้านหลังเนี่ยรับน้ำหนักเยอะที่ฟาเซตนั้นมันก็จะมีหินปูนเข้าไปเกาะอย่างที่ที่ถามที่ก็ยิ่งทำให้กดทับเส้นประสาท อันนี้กดทับด้วยด้วยด้วยมีหินปูนต้องผ่าทุกรายครับมันต้องผ่าทุกรายถ้ารูแคบเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องผ่าหมด เพราะฉะนั้นเราก็หลีกเลี่ยงนะครับผมผมผมเป็นนะครับเพราะว่า สมัยสมัย